มีคนถามมานะครับว่าถ้าอาหารติดคอแล้วที่ผมสอนไปอ่ะว่าใช้ขอบโต๊ะขอบเก้าอี้ในการที่จะกดท้องตัวเองแบบเนี้ย ไม่มีให้กดทำยังไงดีผมว่าอันเนี้ยเป็นเหตุฉุกเฉินคุณจะต้องหาของอย่างอื่นครับที่ใช้ช่วยในการกดท้องของเราอย่างเช่นอันแรกเลยถังขยะครับ <laughs> อย่างเช่นถังขยะครับอันนี้ก็สามารถใช้ได้นะ นะก็คืออย่างนี้เราก็กดลงไปอย่างนี้เลยนะแต่อันนี้ผมไม่ชิดนะ <laughs> เออนะหรือว่าตะกร้าผ้าครับ ตะกร้าผ้าเอาให้มั่นๆนะเอาใหญ่หน่อยเนี่ยกดลงมาอย่างเงี้ยได้เหมือนกันคุณก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปตรงๆอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ช่วยได้นะก็สรุปว่าคือของอะไรที่แข็งๆที่อยู่รอบตัวของคุณเนี่ยแล้วมันสามารถเข้าที่ช่องท้องของคุณได้เป็นแนวนอนนะก็สามารถที่จะได้หรืออันสุดท้ายนะถ้าคุณไม่มีถังขยะหรือว่าเอ่อตะกร้าผ้าอะไรก็ตามเนี่ยไม่มีเลยนะอีกอันหนึ่งที่มีแน่ๆคือราวบันไดครับ นี่ฮะราวบันได